เมื่อก่อนถ้าเราจะทำพาสปอร์ตที่สถานทูตไทยในกรุงโคเปนเฮเกน เราก็ต้องจองคิวผ่านอีเมลหรือไม่ก็โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ซึ่งบางครั้งก็เกิดการติดต่อไม่ได้ แต่ณตอนนี้ทางสถานทูต เขาได้เปิดจองระบบออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แล้วนะคะ โดยจะเปิดให้ประเทศเดนมาร์ก กรีนแลนด์ หมู่เกาะแฟโร และประเทศลิทัวเนีย สามารถที่จะจองผ่านเว็บไซต์ได้ สำหรับขั้นตอนในการจอง เริ่มแรกเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกภาษาจะไทยหรืออังกฤษก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วก็ลงทะเบียนสมัครสมาชิกใหม่ กรอกรายละเอียดทั้งหมดให้ครบนะคะ และอย่าลืมจดอีเมลและรหัสผ่านไว้ด้วย ตรวจสอบอีเมลจาก คิว Passport แล้วเราก็กดลิงก์ในอีเมลเพื่อที่จะยืนยัน ขั้นตอนนี้นะคะจะต้องตรวจสอบอีเมลหรือกดลิงก์ในอีเมล เพื่อยืนยันก่อนเราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มที่จะลงทะเบียนกันเลยนะคะ โดยการใส่อีเมลและรหัสผ่าน แล้วก็ยอมรับเงื่อนไข เลือกต่างประเทศซึ่งก็คือประเทศเดนมาร์ก เลือกสำนักงานก็คือสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกน และตอนจากนั้นเราก็ใส่วันที่ที่เราต้องการที่จะจอง และก็ระบุเวลาด้วย ซึ่งการจองนี้สามารถจะทำได้ตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็บันทึกรายการ และอย่าลืมจดวันเวลาที่เราจองไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ทางสถานทูตกำลังปรับปรุงระบบ ซึ่งจะทำให้เขาส่งอีเมลเพื่อยืนยันวันให้เราไม่ได้ ถ้าหากเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงวันเวลาในการจองก็สามารถทำได้ โดยเราเข้าไปล็อกอินเข้าไปเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ และที่อยากจะย้ำในการไปทำพาสปอร์ตเราจะต้องนำผลตรวจโควิดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ไปแสดงที่สถานทูตด้วยนะคะ และวันนี้ยังเอา ค่าธรรมเนียมการทำพาสปอร์ตมา บอกให้ทุกคนได้รู้กันด้วยนะคะ พาสปอร์ต ที่อายุ ห้า ปีค่าธรรมเนียมในการทำตอนนี้คือ สองร้อยห้าสิบ โครนนะคะ ส่วน พาสปอร์ตที่อายุ สิบ ปี ค่าธรรมเนียมในการทำ สามร้อยแปดสิบ โครน พาสปอร์ตฉุกเฉินอายุ หนึ่ง ปีค่าธรรมเนียม แปดสิบ โครนนะคะ สำหรับคลิปนี้ คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลัง จะทำพาสปอร์ตเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวนะคะ